แฮ่งย่างเลาะแฮ่งงาม มีห่านบ่หรือหยัง <laughs> สงสัยเป็นห่านฟ้าพี่น้อง หรือว่านกนางนวลบ่ กลุ่มหนึ่งอยู่ อยู่กลางน้ำเดี๋ยวเห็นพอขาวๆ กล้องผมซูมได้บ่ไกลนะพี่น้อง เห็นขาวๆหมู่ๆอยู่ เพิ่นอยู่เทิงน้ำแข็ง นอนหมูบหัวเป็นกลุ่มอยู่พี่น้อง โอ้สุดยอดบรรยากาศได้พี่น้องเอ้ย อากาศแดดออก อุ่นๆพี่น้อง ตรงใดที่ถูกแดดเป็นอุ่นๆ ส่วนใดที่บ่ถูกแดดก็เป็นเย็นๆ เย็นพอดีนะพี่น้อง เพราะมันบ่มีลมมันเย็นสบาย บรรยากาศ ย่างเล่นเบิดมื้อก็บ่เหงื่อบ่ออกพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ว่าเย็นสบายย่าง ย่างบ่เมื่อยนะ ย่างเลาะย่างเล่นแบบบ่เมื่อย ย่างเล่นได้ตลอดเลย แดดออกมาก็บ่ว่าแดดร้อนพี่น้อง เป็นแดดอุ่นๆ แดดเย็นสบาย เสียงน้ำแข็งลั่นพี่น้องกรุบกรับกรุบกรับอยู่ น้ำแข็งมันร้าว มันกำลังละลายมันร้าวออก สีสันกำลังงามเลยเด้อ ต้องกับแสงแดดออกมางามขนาดพี่น้อง มองด้วยสายตาเปล่านี่ แทบจะบ่เบื่อเลยนะ แต่ว่าคิดว่าหิมะยังสิตกลงมาอีกอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันยัง เพิ่งเดือนกุมภาเนาะ แต่เก่าเดือนเมษานี่ก็ยังตกอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ ปีนี้มันแปลก แปลกตรงที่ว่าหิมะมาช้า ผมก็บ่แม่ บ่แน่ใจในข้อมูล บ่กล้าเว้าว่าหิมะสิเบิดพี่น้อง ก็อาจจะเป็นความหนาวประมาณนี้ ช่วงหิมะตกก็อาจจะแข็งตัวขึ้นมาอีก ช่วงหิมะเบิดบ่หยุดตกไปก็อาจจะละลายออกไปประประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าความหนาวเย็นมันยังยังเย็นอยู่นะพี่น้อง ยังคงความหนาวเย็นยังคงอุณหภูมิของประเทศของเขามันยังเย็นอยู่ บ่ได้เบิดหนาวง่ายๆครับ ปกติหน้าหนาวนี่จะไปหมดช่วง หลังจากเดือนพฤษภาครับ เราจั่งสิมั่นใจว่าหน้าหนาวเบิด จั่ง จั่งสิพอลุ้นว่า ว่าเบิดหน้าหนาวครับช่วงนั้น แต่ช่วงนี้บ่มีไผการันตีได้ครับ ว่าหิมะสิบ่มา มื้อสันวันดีแหน่ ดวงดี เราก็ได้เห็นแสงแดดแนวนี้พี่น้อง ซึ่งเดือนนี้ทั้งเดือน เดือนจากปีใหม่มาผมรู้สึกว่าแดดออก มีมื้อนี้ครับที่ว่าออกเต็มที่ แต่เก่าออกมาเริ่มมีขี้ฝ้า เต็มท้องฟ้าแต่ว่าแดดออกเป็น เป็นบางช่วง สามสิบนาทีออกมาแล้วก็หายไป บางเทื่อก็ออกมาชั่วโมงหนึ่งหายไปเป็นแนวนั้นครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมคิดว่าแดดออกเต็มมื้อครับ เพราะว่าท้องฟ้าเขียว เขียวทั่วไปเบิดพี่น้อง ท้องฟ้าโปร่งใสสุด สุดลูกหูลูกตาครับ แทบสิบ่เห็นก้อนขี้ฝ้าก้อนเมฆ ถือว่าเป็นมื้อที่ดวงดีอีกมื้อหนึ่งครับ อากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ ย่างเที่ยวย่างเล่นบ่เบื่อพี่น้อง เที่ยวเลาะเที่ยวเล่นเที่ยวสูดอากาศบริสุทธิ์ อีกอย่างหนึ่งสายตาเรามันก็มองไปเห็นไกลไกลเนาะพี่น้อง มัน มันบ่คือหมอกลง บ่คือท้องฟ้ามืดครึ้ม ท้องฟ้ามืดครึ้มมันเหลียวเห็นบ่ไกลมันก็งามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็งามไปอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เราเหลียวไปไกลไกล เราเหลียวสุดลูกหูลูกตานะพี่น้อง มันเป็นภาพบรรยากาศที่ว่าเบิ่งออกมาแล้วมันงาม มัน มันเป็นบรรยากาศที่ว่าเราได้ เราเสพเต็มอิ่มน่ะพี่น้อง เบิ่งตัวห่านฟ้า ค่อนข้างจะหลายครับอยู่นี่ บ่รู้ในกล้องเหลียวเห็นบ่ บินเต็ม มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่ตัวอ้วนอ้วน แต่กี้พักอยู่บ้านใกล้กันกับคนแคนาเดียนเขาเจ้า เขาเจ้าไปล่า เขาเจ้าไปยิงมา เขาเจ้ามาถิ้มให้เป็นสิบพี่น้อง ก็พอได้กินนำเขาเจ้าอยู่แต่กี้ เพราะว่าพวกที่เพิ่นมักล่า มักยิง พวกที่เพิ่นมักเล่นปืนเล่นอันนั้นน่ะ เป็นฤดูกาลของเขาเจ้าครับ ยิงห่านยิงอันนั้นยามนี้ เบิ่งจั่งหนึ่งก็นึกสงสารเพิ่นเนาะพี่น้อง แนวห่าน มันสิว่าบ่ สิว่าบ่ย้านคนก็บ่แม่นพี่น้อง คันนั่นเพิ่นก็เข้าใกล้เราอยู่ ยิ่งช่วงที่เพิ่นอนุรักษ์ ช่วงที่เพิ่นวางไข่ออกลูกน้อยน่ะ ย่างเข้าไปใกล้ๆเพิ่นยังบ่ย้านพี่น้อง ระยะสองเมตรสามเมตรนี่เพิ่นย่างเล่นนำเราเฉยเลย แต่ว่าฤดูกาลยามนี้เพิ่นก็ค่อนข้างจะขี้ย้านคนหน่อยหนึ่งเพราะว่า เพิ่นก็อาจจะเป็นช่วงอันตรายของเพิ่นเนาะ พวกสัตว์ป่าเพิ่นก็อาจสิรู้ดี เพราะว่าเสียงปืนยิงตึมตั้มตึมตั้มพี่น้องเพิ่นก็ค่อนข้างย้านเพิ่นก็หนีไปไกลคือกันยามนั้น หนีเข้าป่าเข้าดงไปอยู่ไกลๆแต่ว่าคนก็มักไปยิงพี่น้อง จุดใดที่เพิ่นหนีไปคนก็รู้ดี แต่ว่ารัฐบาลเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยให้ยิงทั่วทีปพี่น้อง เพิ่นก็ให้ยิงเป็นโซนเป็นป่าเป็นจำกัดหม้องยิงให้อยู่ ยิ่งช่วงฤดูกาลยิงเพิ่นก็บ่ได้ให้ไปยิงทั่วทีป เพิ่นก็มีเขตอนุรักษ์ไว้คือกัน พวกห่านฟ้ามันก็รู้จักความมันก็หนีไปอยู่หม้องที่เพิ่นอนุรักษ์นั่นพี่น้อง หนีเข้าไปอยู่ในป่าในโซนที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ ที่กฎหมายเพิ่นบ่ให้ไปยิงปืน มันก็หนีไปนอนอยู่หั้นคือกัน ก็เป็นกฎหมายที่ว่าเป็นช่องโหว่ของกฎหมาย ปล่อยให้คนยิงแต่ว่าเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้เป็นเป็นสวนอยู่คือกันพี่น้อง เขตสวนอนุรักษ์สัตว์ป่าบ่หรือเป็นพิพิธภัณฑ์จั่งซี้นะ มันสิหนีเข้าไปอยู่ในโซนนั้นพี่น้อง ถ้าเกิดหนีเข้าไปอยู่โซนนั้นแล้วคนก็บ่สามารถไปยิงได้เพิ่นก็อยู่แบบปลอดภัย ก็แล้วแต่ดวงดีดวงร้ายเนาะพี่น้อง แนวสัตว์ป่ามันบ่รู้หยัง เห็นหมู่บินไปไสก็ไปนำคือว่าหั้น บินไปโซนที่เพิ่นยิงได้ก็ถูกเขายิงพี่น้อง ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนา บ่โทษมนุษย์บ่โทษสัตว์พี่น้อง ไปย่างต่อพี่น้อง ปล่อยเป็นเรื่องของสัตว์โลกเนาะ ก็มีถูกคนล่าแหน่ มีถูกภัยธรรมชาติแหน่ มันก็สิ คันบ่มีตายมันก็ล้นโลกพี่น้อง <laughs> อย่าไปใส่ใจหลาย เดี๋ยวย่างต่อพี่น้องเบิ่งธรรมชาติต่อไป